สวัสดีจ้าทุกๆคน คือเก่าเนาะจ้ะ ดาคือเก่าจ้า คือเก่า คู่มื้อมาพ้อพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ดาก็สิมาดื่มแครนเบอร์รี่คือเก่าเด้อจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกินแครนเบอร์รี่ของดาเนาะจ้ะเนาะ ซื้อมาเยอะก็เลยพยายามกินทุกมื้อเนาะจ้ะ แล้วสูตรของดามื้อนี้สิใส่แครนเบอร์รี่เด้อจ้ะ 1 ถ้วยตวง แล้วก็สิลองใส่แอปเปิล 1 ถ้วยตวงเด้อ บ่แม่น บ่แม่น แอปเปิล 1 หน่วยจ้ะ แอปเปิล 1 หน่วย แล้วก็สิใส่สตรอเบอรี่เด้อจ้ะ แต่ว่าสตรอเบอรี่ที่ดาสิใส่สิเป็นสตรอเบอรี่ที่เขาแช่แข็งเนาะจ้ะ แล้วก็ดาสิใส่ประมาณครึ่งถ้วยตวงเด้อจ้ะ สตรอเบอรี่ แล้วก็สิใส่น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิใส่น้ำประมาณ 1 ถ้วยครึ่งเด้อจ้ะ 1 ถ้วยตวงครึ่งเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งสูตรของดามื้อนี้ว่าจะอร่อยส่ำใด แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวดาสิหั่นแอปเปิลจักหน่อยเนาะจ้ะ เพื่อจะได้ง่ายในการปั่นเนาะจ้ะ เฮามาเริ่มนำกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ จ้า มื้อนี้ดาใส่เครื่องโถน้อยเนาะ ใส่เครื่องปั่นน้อย นี่จ้าเพื่อนๆจ้า แครนเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ ปริมาณ 1 ถ้วยเด้อจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ แครนเบอร์รี่ 1 ถ้วยเนาะ เพื่อนๆจ้า ขัดข้องทางเทคนิคจ้ะ เพราะว่าเต็มโพดเนาะ ดาต้องใส่เครื่องปั่นตัวใหญ่จ้ะ ตอนแรกดานึกว่าจะโอเคเนาะจ้ะ โอเคแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราต้องใส่เครื่องปั่นเครื่องใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราต้องเพิ่มน้ำตาลแล้วก็สตรอเบอรี่ลงไปนำ ลงไปเลยจ้ะ ในเครื่องใหญ่เนาะ แล้วสตรอเบอรี่เด้อจ้ะ ดาสิใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งเนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้า สตรอเบอรี่แช่แข็งเนาะจ้ะ ดาจะใส่ประมาณครึ่งถ้วยตวงเด้อจ้ะเพื่อนๆ เนื้อเนี่ยน้ำนำเด้อจ้ะเพื่อนๆ ครึ่งถ้วยตวงเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ครึ่งถ้วยตวง แล้วก็ดาสิใส่น้ำผึ้งลงไปเด้อจ้ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ปื๊ด เปิดยาก เปิดยากเพื่อนๆ ขออนุญาต ต้องหาตัวซอยในการเปิดน้ำผึ้ง อายา มาเปิดยากแท้ล่ะ โอเค ได้แล้วจ้าเพื่อนๆ เหนียวเหนียว ใส่ 1 ช้อนโต๊ะเด้อจ้าเพื่อนๆ พูนๆเนาะ น้ำผึ้งนี่สิเหนียวติด
เพื่อนๆจ้า ในสตรอเบอรี่ก็มีโปรตีน มีวิตามินซี แล้วก็มีกากใยอาหารเด้อจ้า
เฮามาปั่นกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ
โอเคจ้าเพื่อนๆ แครนเบอรี่ก็สิมีวิตามินซีสูง แล้วก็มีวิตามินอีพร้อมเด้อจ้า ซ่อยบำรุงหัวใจนำเด้อจ้า แล้วก็ซ่อยลดความอ้วนเนาะจ้ะเนาะ ซ่อยระบบการขับถ่าย แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะจ้ะ ก็สิซ่อยแก้ปัญหาการอักเสบตรงจุดนั้น แล้วก็การอักเสบฆ่าเชื้อทั่วไปเด้อจ้ะ รวมทั้งซ่อยให้ผู้ชายเนาะจ้ะ มีความแข็งแรงขึ้นกว่าเก่า ผู้หญิงคือกันเด้อจ้ะ ซ่อยบำรุงผิวพรรณนำเด้อจ้ะ แล้วก็มีวิตามินหลายๆอย่าง ขอให้เพื่อนๆนั้นไปศึกษาเพิ่มเติมเด้อจ้ะ แล้ววิตามิน เพื่อนๆจ้า แครนเบอรี่ยังสามารถซ่อยลดความอ้วนได้นำเด้อจ้ะ ลดไขมันจากเส้นเลือดของเฮาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ผู้ชายเป็นผู้ชายแข็งแรงกว่าเก่า แล้วก็มีคุณสมบัติที่ซ่อยบำรุงผิวพรรณนำเด้อจ้ะ เพราะว่ามีวิตามินอี แล้วก็วิตามินเค ซึ่งสามารถซ่อยบำรุงผิวพรรณนำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็บำรุงสายตานำเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า บำรุงเส้นผมของคนเฮานำเนาะจ้ะ การเจริญเติบโตของเส้นผมเนาะจ้ะ ก็เป็นคุณสมบัติที่วิตามินโปรตีนในแครนเบอรี่จะซ่อยตรงจุดนั้นได้เนาะ ส่วนในแอปเปิลก็สิมีสารอาหารดังนี้เด้อจ้า สิมีคอลลาเจนจ้า และมีพลังงานเนาะจ้ะเนาะ มีน้ำตาล มีไฟเบอร์ มีโพแทสเซียม มีธาตุเหล็ก มีธาตุแมกนีเซียม มีธาตุโซเดียม แล้วก็มีสังกะสี มีฟลูออไรด์ มีแมงกานีส มีสารเบต้าแคโรทีนจ้า แล้วก็มีวิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B5 วิตามิน B6 วิตามิน B9 แล้วก็มีวิตามินซีจ้า มีวิตามินอีพร้อม มีวิตามินเคนำจ้า แล้วก็มีสารลูทีนเด้อจ้า มีสารซีแซนทันจ้า มีโปรตีนเนาะจ้าเนาะ มีเส้นใย แล้วก็มีพลังงานจ้า มีคาร์โบไฮเดรตพร้อม มีน้ำตาล แล้วก็มีไขมันดีนำจ้า ซ่อยให้เฮาสามารถควบคุมน้ำหนักได้เนาะจ้ะเนาะ ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือด บำรุงกล้ามเนื้อของเฮาให้แข็งแรง สร้างภูมิกันต้านทานโรคให้นำจ้า
แล้วดาจะเพิ่มน้ำผึ้งลงไปนำเด้อจ้ะ เพื่อความอร่อย ในน้ำผึ้งเนาะ ก็จะมีวิตามินเอ วิตามินดี มีสารโซเดียม มีสารโพแทสเซียม มีคาร์โบไฮเดรตจ้า มีน้ำตาล แล้วก็มีกลูโคส มีโปรตีน มีวิตามินซี แล้วก็มีแคลเซียมนำจ้า มีแมกนีเซียม มีธาตุเหล็ก มีฟอสฟอรัส มีสังกะสี แล้วก็มีวิตามินบีรวมจ้า ดังเช่นว่า B1 B2 B6 B9 เนาะจ้าเนาะ เพื่อนๆจ้า ช่วงนี้ดารู้สึกสดชื่นสดชื่น เพราะว่าเฮากินน้ำปั่นทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ จ้า กินน้ำปั่นทุกมื้อแล้วรู้สึกว่าสุขภาพดีเนาะจ้ะ แล้วแฮปปี้จ้ะ ก็รู้อยู่ว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างรอบข้างเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ล็อกดาวน์ เฮาบ่สามารถสิไปไสได้ปานใด แต่ว่าเฮาก็พยายามเอนจอยเนาะจ้ะเนาะ พยายามแฮปปี้ บางเทื่อก็มีอารมณ์เศร้าๆ อารมณ์เหงาๆ แต่ว่าก็พยายามมีอารมณ์สดชื่นหลายกว่าอารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาเนาะจ้ะ โดยการให้สิ่งที่ดีกับร่างกายของเฮาเนาะจ้ะ ให้สิ่งที่ดีกับสุขภาพของเฮาประมาณนี้เนาะจ้ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆ จ้า ซิมคำแรกรู้สึกเปรี้ยวจักหน่อย แต่ว่าซิมสองคำสองคำสามมา ก็รู้สึกว่ารสชาติโอเคอยู่จ้ะ คันคนกินเปรี้ยวนี่จะเยี่ยมมากเลย แต่ว่าของดานะ รสเปรี้ยวก็โอเค แต่ว่าบ่เท่าใดเนาะจ้ะ ก็ถือว่ารสชาตินี้ใช้ได้จ้ะ หากผู้ใดมีสตรอเบอรี่สดใส่แฮ่งจะแซ่บเด้อจ้ะ แต่ว่าดาบ่มีสตรอเบอรี่สดเนาะ ดาก็เลยพยายามใส่อิหยังที่เฮามีเนาะจ้ะ เพราะว่าใส่ของที่เฮามีก่อน ช่วงนี้บ่แน่ใจ หลายมื้อแล้วดาบ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะจ้ะ หมายถึงบ่ได้ไปห้างสรรพสินค้า บ่ได้ไปเบิ่งของเป็นจั่งใดข้างนอกเนาะจ้ะ หมายถึงห้างร้านค้า หรือว่าแต่เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ เศรษฐกิจข้างนอก แต่ว่าช่วงนี้หิมะตกเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้ดาก็ไปข้างนอก หิมะตกก็เก็บความสวยงามของหิมะไปฝากเพื่อนๆ อยู่จ้า กับความหนาวนำเนาะจ้ะข้างนอก แต่ว่าข้างในบ้านบ่หนาวดอกจ้ะ ข้างในบ้านนั่นน่ะเย็นสำบาย เมื่อคืนนี้ไฟดับไปช่วงหนึ่ง เพราะว่าพายุเข้าเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าไคอยู่ ไฟดับประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็กลับมาตามปกติเนาะจ้ะ ดื่มต่อจ้ะเพื่อนๆ จ้า ดารู้สึกว่าดาเริ่มกินน้ำปั่นนี่ประมาณ 10 กว่ามื้อเนาะจ้ะ รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็บ่ว่าตัวเองน่ะดูดีขึ้นดอกจ้ะ เพราะว่าดาก็ส่ำนี้เนาะ คนใดก็ได้ส่ำนี้ อายุส่ำนี้แล้วสิเอาได้ส่ำใดอีกแม่นบ่จ้ะ ถือว่าสุขภาพสำคัญกว่าว่าภายนอกเฮาเบิ่งเฮาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ สุขภาพภายในนั่นดีกว่า สุขภาพเฮาดี เฮาก็ดีแล้วเนาะจ้ะ บ่จำเป็นต้องดูสวยงามดอก แต่ว่าความสวยงามคันมันเป็นไปได้ก็ดีเนาะจ้ะ แต่ว่าเป็นไปบ่ได้ เฮาก็แฮปปี้กับสิ่งที่เฮามีอยู่เป็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ้า ถึงว่าจะเปรี้ยวนิดนึง เพื่อนๆว่าหน้า คันว่าแซ่บคือหน้าเป็นจั่งซั้น อ้าว ก็คนหน้าเป็นจั่งซี้เนาะจ้า สิให้หน้าเป็นจั่งใด <laughs> แม่นบ่จ้าเพื่อนๆจ้า ปีใหม่เป็นจั่งใดเพื่อนๆ พากันเมาค้างอยู่บ่จ้า ทางดานั่นน่ะ บ่ได้ออกไปซื้ออันไวน์ ได้กินแค่มื้อเดียวเนาะจ้า บ่ได้ออกไปอีกก็เลยบ่ได้เมาอีก แต่ว่าเดี๋ยวมื้อใดออกไปสิลองเมาอยู่จ้า เมาให้ส่วงเนาะเพิ่นว่า <laughs> จ้า เพื่อนๆอย่าลืมเด้อจ้า สูตรนี้ สูตรนี้สิซอยบำรุงผู้หญิงเฮาดีเยอะเด้อจ้า อันจากแครนเบอร์รี่เนาะจ้าเนาะ จากแครนเบอร์รี่ แต่ว่าบ่รู้ว่าอันสตรอเบอรี่นั่นนะมาเพิ่มขึ้นอีกแฮงจะดีขึ้นหลายส่ำใด แล้วก็มีแอปเปิลพร้อมเนาะจ้า น้ำผึ้งพร้อม มีตั้งแต่โปรตีนวิตามินทั้งนั้นเนาะจ้าเนาะ แล้วอันในเมื่อเฮาเอาสิ่งดีๆเข้าไปในร่างกายเฮาทุกมื้อแบบนี้ เฮาก็จะดีขึ้นดีขึ้นเนาะจ้ะ สุขภาพเฮาก็ได้ ใกล้จะเบิดแล้ว ดาขออนุญาตเติมจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆ เฮาบ่ได้เมาเหล้า บ่ได้เมาไวน์ เฮาเมาไอ้เครื่องดื่มกันจ้ะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพแบบนี้ เมาแบบนี้ เมาแบบดีเด้อจ้ะ เมาแบบบ่เป็นพิษเป็นภัย บ่เป็นอันตรายเนาะจ้ะ มีตั้งแต่ดีต่อสุขภาพของตัวเฮาเอง คิดว่าเพื่อนๆต้องอยากลองดื่มนำเลยแหละเนี่ย มาจ้ะ ดื่มนำกัน กินนำกันเนาะ คู่ผู้คู่คนมาเด้อจ้ะ บ่ว่าสิอยู่ทางไส ทางเมืองนอก เมืองไทย เมืองลาว พี่น้องทางเมืองลาวก็ขอเชิญเด้อจ้ะ มาดื่มนำกัน ชนแก้ว ชนแก้วจ้ะ มาชนแก้วนำกันเนาะ นั่นล่ะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดาดื่มต่อให้เสร็จเนาะจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเพื่อนๆทุกๆคน อย่าลืมเด้อจ้ะ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ดาเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่ดา เป็นกำลังใจให้ป้าดา เอื้อยดา น้าดา หรือว่าจั่งใดก็ตามเนาะจ้ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กัน จะได้ก้าวไปนำกัน แล้วก็รักษามิตรภาพของเฮาไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ เพื่อนๆทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนจ้ะ ที่เป็นกำลังแรงใจมาตลอดนะจ้ะเนาะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะ ให้ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ สุขภาพที่ดี แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทุกประการ แล้วเฮามาพ้อกันคลิปต่อไปจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปต่อไปครับ Love you all บ๊ายบาย